ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นงาน เรือนแสงนะครับ ก็เพิ่งทำเป็นผลงานแรกลูกค้าขอมา ปกติก็จะทำเป็นที่แบบลงสีนะครับ ที่เห็นกันอยู่ นะครับ ก็โอเค นี้ยังไม่ได้รับแสงอะไรก็แค่ออกมาข้างนอกเฉยๆนะครับ เข้าไปในร้านปิดแค่ไฟ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูที่มืดๆหน่อยแต่มันไม่มืดนะเพราะมันยังสว่างอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ งาน ก็คือมันก็ไม่ได้มืดอะมันก็สว่างสว่างอย่างนี้แหละแต่ก็ โอเคแต่ถ้าอยู่ที่มืดก็น่าจะ สว่างได้ชัดเห็นได้ชัด อ่านะครับ ก็จริงๆแล้วแสงเอ่อสีสีเรือนแสงตัวเนี้ยมันจะต้อง อยู่ที่สว่างก่อนเพื่อเป็นการดึงแสงหรือดูดแสงก่อนนะครับ อย่างเงี้ย แล้วพอเวลาเข้าไปในที่มืดอะไรเงี้ยมันก็จะสว่างมากมันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับไว้มารีวิวใหม่นะครับท่านใดสนใจทักทายสอบถามได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ